น้องคิมจะหัดพลิกตัว นี่ ว้า ว้า นี่เร็วๆๆคิมมา คิมมาเร็วๆๆโอ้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  เร็วๆๆๆพลิกได้ไหมพลิกได้ไหมโอ้โห เร็วๆๆโอ้โห โอ้โหน้องคิมสุดยอดอ่ะ โอ้โหถ้ามีของกินล่อนี่ยังไว <laughs> ยังไวเลยอ่ะ โอ้ถ่ายเป็นดูซิความตะกะของเขาเนี่ยดูความตะกะของน้องคิมนี่ นี่ถ้าไม่ได้นมนี่พลิกไม่ได้นะเนี่ย เอาเร็วๆๆๆๆโอ้โอ้โอ้ สุดยอดเลย น้องคิม ทำไมผมเป็นคนตะกะอย่างนี้ ทำไมผมถึงตะกะอย่างนี้ อย่างอื่นตั้งนานไม่ยอมพลิกเนาะ พอเห็นของกินนิดนึงพลิกได้เลยวะ โอ้เขา